สวัสดีนะครับ ตรงนี้เข้าออเดอร์ที่แนวรับนะครับ แท่งเขียวๆก่อนหน้าเนี่ยเป็นแท่งกลืนกลืนกินที่แนวรับ แล้วก็แท่งที่ผมเข้าออเดอร์เนี้ยผมคาดว่ามันน่าจะจบเป็นเขียวใหญ่ได้ ผมเลยเข้าออเดอร์ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ก็ออเดอร์นี้ win นะครับ รูปแบบ การเข้าเทรดของผมคือเทรดที่แนวรับแนวต้านครับ ไม่มีที่ไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรครับ ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ซ้ายมือ แท่งนี้ผมเข้าออเดอร์ที่แนวต้านนะครับ ก็พอดีตอนที่ผมกดเข้าเนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปไว้ ผมมาอัดทีหลัง แท่งเขียวก่อนหน้าเนี่ยครับมีการไปทดสอบแนวแล้วนะ แล้วก็ปิดเป็นแท่งโดจิ สีเขียวๆอ่ะเล็กๆ แท่งนี้ผมรอไป รีเจ็ตชั่น ที่แนวแล้วก็ผมก็กดลง ตรงนี้ก็ถือว่าได้ออเดอร์ดี ได้ราคาดีนะ ติดที่ปลายไส้เลย ตรงแนวพอดีเลย ก็ออเดอร์นี้ก็ win อีกออเดอร์นะครับ แท่งนี้ก็เข้าได้นะ ถ้าขึ้นไป รีเจ็ตชั่น นะ แต่เขาไม่ได้ขึ้นไป ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไป รีเจ็ตชั่น ที่แนวนะ กดลงอีกหนึ่งออเดอร์